สวัสดีค่ะ สวัสดี วันที่สองเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มาพบกับแม่ริน Rin Switzerland อีกแล้วค่ะ วันนี้ก็เข้ามาอยู่ในป่าเห็ดเวลาตอนนี้บ่ายสองโมง ช่วงที่นายพรานเขาพักเบรกกันช่วงกลางวันนะคะ เราก็เข้ามาเลาะดูเห็ด ใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะ นี่ทุกคน เห็ดสวยมากเลย อันนี้เป็นเห็ดรอบสองนะคะ นี่ขาแข็งเลยอะ ขาแบบสมบูรณ์มากค่ะ เนี่ย โอ้โห เรามาเก็บกันเลยดีกว่า วันนี้เก็บช้าๆหน่อย เพราะว่าเห็ดมันสวย ดู หืม นี่ อยู่ใต้มอสเนาะ อย่างงามเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ นี่ โอ้ อากาศก็ดีๆค่ะ วันนี้แดดออกนะ เฮลิคอปเตอร์เขาก็ออกทำงานกันเนาะ เมื่อเช้าสามีมาล่ากวางก็ได้กวางไปแล้วตัวหนึ่งค่ะ ห้าสิบห้าโล ก็เอากวางไปที่ร้านเนื้อแล้วนะ ไปขายไปแจ้งเจ้าหน้าที่เขาแล้วก็ เอ่อ แม่ลินก็เลยขึ้นมาดูเห็ดข้างบนนี้ค่ะ ถามสามีบอกแล้วว่าเข้าไปเลาะดูเห็ดได้ไหม สามีบอกไปได้ เพราะว่าช่วงนี้นายพรานเขาไม่มีใครอยู่ในป่าหรอกเขาเพราะว่าที่พื้นที่ของพวกเราส่วนมากเขาก็จะมีบ้านกัน เขาก็อยู่บ้านกัน แล้วพวกเราก็จะรู้จักกันเกือบทุกคนค่ะที่นี่ โห เห็ดสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิ นี่ อีกสองดอกนะ อุ้ย แข็งปึ๊กเลยนะ เดี๋ยวค่อยตัดขานะ ตรงนี้อีก เมื่อกี้ก็เก็บมาบ้างแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป ข้างล่าง เก็บมาจากข้างล่าง ได้เยอะพอสมควรแหละ แต่ว่ามันกระจอกกระแจกก็เลยยังไม่อยากถ่าย พอมาถึงตรงนี้มันเยอะก็เลยมาถ่ายนะคะ อย่างน้อยก็ได้คลิปเนาะ <laughs> ได้คลิปเราก็มีรายได้นั่นแหละ อู้ตรงนี้ก็มีค่ะเพื่อนๆดูสิ นี่ นี่ อุ้ย เนี่ยมันรอบสุดท้ายแล้วแหละ เพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวแล้วค่ะที่นี่ โอ้ ไม่คิดว่าจะมีนะ แค่เดินมาดูเฉยๆ มีเฉยเลย วางไว้ตรงนี้นะ อยู่ที่นี่จะอยู่ในป่าถึงอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ก็ต้อง กลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าบ่ายสี่ห้าโมงสี่ห้าโมงเนี่ยนายพรานเขาก็ จะเข้าป่ากันแล้วนะ เราก็ต้องออก หญ้ามันก็สูงแล้วนะ หญ้ามันท่วมเห็ดหมดแล้ว นี่ โอ้ ตรงนี้ด้วย นี่ ดอกสวยๆแข็งๆเลย ขาแข็งมาก อาจจะเป็นเพราะว่ามันหนาวด้วยแหละ นี่ หมดเลยยัง มีอีกไหม โอ้ นึกว่าหมดแล้ว มาเจอตรงนี้อีกค่ะเพื่อนๆดูสิ สีเหลืองสวยมากเลยอ่ะ นี่ เหลืองเข้มเลย อย่างงามเลยค่ะ หืม เนี่ยช่วงนี้นะแดดกำลังมานะ หลังจากฝนตกไปเนาะ แล้วพระจันทร์ก็เต็มดวง คิดว่า ไม่สัปดาห์นี้แหละก็สัปดาห์หน้านี่แหละเห็ดผึ้งหวานต้องมานะ แน่ๆเลย วันนี้มาเลาะนี่ยังไม่เจอเห็ดผึ้งหวานสักดอกเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ได้หลายดอกอยู่ค่ะ นี่นะ นี่ค่ะ เข้าป่าเห็ดวันนี้ก็ถือว่าไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่า ได้เห็ดมันปูมาเยอะพอสมควรนะ ประมาณนึงเลยค่ะ เดี๋ยว ก็จะเดินดูอีกสักนิดนะ เผื่อจะมีอีก อากาศเย็นเย็นวันนี้เย็นสบายเลย บ่ายสองสิบห้านาที เดินอีกสี่สิบห้านาทีค่ะ เห็ดผึ้งไม่มีสักดอกเลย และแล้วตอนนี้ก็ออกจากป่ามาอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ แม่ลินก็มา เช็ดเช็ดเห็ดปัดฝุ่นออกสักหน่อยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ายังไม่ได้ล้างนะ แค่ เอ่อ ปัดฝุ่นเฉยๆค่ะ ตัด ตรงไหนที่มันแบบมีขี้ดินเราก็ตัดออกเนาะ แล้วก็จะเอาไปล้างที่ กลับไปล้างที่บ้านข้างล่างค่ะ ก็ได้อยู่โอเคอยู่นะคะสำหรับเห็ดวันนี้เนาะ เข้าไปเดินในป่าแค่ชั่วโมงเดียวเอง ได้เนี่ยถาดประมาณนี้ค่ะ เต็มถาดเลย ก็ถือว่า ดีเลยค่ะ ถึงจะไม่ได้เห็ด ผึ้งหวานนะ แต่ก็ได้เห็ดมันปูมาถาดหนึ่งนี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วค่ะสำหรับ ช่วงนี้เนาะที่เห็ดมันอาจจะยังไม่เกิดหรือว่า มันวายหมดแล้วก็ไม่รู้ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเห็ดมัน เอ่อ เห็ดผึ้งหวานนี่ยังไม่ได้เจอสักดอกเลยค่ะ อากาศดีมากเลยวันนี้ชอบมากเลย แดด แดดแล้วก็ลมเบาๆ แล้วก็บนเขาไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วกลับมาพบกับแม่ลิน Rin Switzerland อีกครั้งในคลิปต่อไปนะคะทุกคน สำหรับเพื่อนๆที่ชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อไป แล้วก็มาดูกันค่ะว่า คลิปต่อไปจะเป็นอะไร เราจะไปเดินป่าที่ไหน แล้วว่าเราจะทำอะไรก็ <laughs> ถ้าสนใจก็กดติดตามไว้นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ